นอกเหนือจากนี้ค่ะอย่างที่เราบอกนะว่าการเลือกตั้งเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนทุกคนเลยแต่ว่าอิทธมันบือก็ต้องมีการเคารพกฎระเบียบด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะผอ.กกต.ประจำจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้มีการย้ำประชาชนนะว่าต้องทำความเข้าใจเคารพการทำงานของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งค่ะรู้การใช้สิทธิ์และก็ต้องไม่ทำผิดกฎหมายค่ะ
ใช่แล้ว
ร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีเหตุทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาขณะนี้เนี่ยกระบวนการทางคดีอาญาก็อยู่ระหว่างการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกันนี้ค่ะคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลการเลือกตั้งก็ได้หารือร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเพื่อพิจารณาดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวกับความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งเพิ่มเติมค่ะ
โดยกรณีนี้นะครับผู้ก่อเหตุมีตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอาจจะเข้าข่ายกระทำความผิดจริยธรรมร้ายแรงและก็ละเมิดระเบียบการปฏิบัติหน้าที่ในการเลือกตั้งโดยไม่อยู่ในฐานะผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับขัดต่อข้อกำหนดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งซึ่งห้ามไม่ให้ผู้ใดเนี่ยไม่ซึ่งห้ามเนี่ยไม่ให้ผู้ไม่มีหน้าที่หรือว่าไม่ได้รับอนุญาตนะครับเข้าไปในบริเวณหน่วยเลือกตั้ง
ค่ะ
ขณะนี้ครับสมาคมตำรวจและการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเนี่ยได้ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดครับเพื่อเสนอเรื่องให้สภาจังหวัดเนี่ยพิจารณาโทษทางวินัยหากเข้าข่ายประพฤติผิดร้ายแรงอาจจะมีการเสนอถอดถอนออกจากตำแหน่งได้ตามกฎหมายเลย
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาก็ยังย้ำถึงกฎระเบียบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องรับทราบนะโดยเฉพาะการห้ามถ่ายภาพเซลฟี่ในคูหาเลือกตั้งค่ะหรือว่าถ่ายภาพบัตรลงคะแนนในขณะลงคะแนนซึ่งก็ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งหากผู้ใดฝ่าฝืนเนี่ยก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน
ครับ อืม
20,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะทางนี้ค่ะประชาชนก็ต้องทำความเข้าใจว่าผู้ปฏิบัติงานเนี่ยประจำหน่วยเลือกตั้งไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการหรือว่าตำรวจเสมอไปหลายคนเนี่ยเป็นชาวบ้านที่ได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นค่ะก็ควรเคารพในบทบาทและก็ไม่รบกวนการทำงานเพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใสค่ะลองฟังเสียงผอ.กกต.เลยค่ะ
อืม
กปน.ก็มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งจัดการลงคะแนนเสียงแล้วก็นับคะแนนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้น เขาก็ปฏิบัติตามระเบียบ นะครับถ้าสิ่งไหนที่ประชาชนเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกระทำไม่ถูกต้องเนี่ยเขาก็ต้องมีการกล่าวตักเตือนแนะนำ นะครับ ซึ่งเพื่อที่ไม่ให้เกิดการกระทำความผิดเกิดขึ้น นะครับทำให้เกิดการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ฉะนั้นทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับ เรื่องของการกระทำความผิดครั้งนี้นะครับ ก็ได้คุยร่วมกันดำเนินการกับตำรวจอยู่นะครับอย่างใกล้ชิด นะครับ ก็ในส่วนที่ดำเนินการไปแล้วก็คือตามข้อหาที่แจ้งนั่นแหละครับ นะครับแต่ว่ากำลังดูอยู่ฝ่ายกฎหมายก็กำลังดูอยู่ว่ามันสามารถที่จะมีอะไรเพิ่มเติมอยู่ไหมอย่างตอนนี้เขาก็ ทางตำรวจเนี่ยเขาก็แจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องของซ่องโจรอะไรต่างๆพบอะไรความผิดเพิ่มเดี๋ยวเราก็จะแจ้งเพิ่มครับ ตอนนี้เรื่องของการถอดถอนให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ย ก็มีการดำเนินการอยู่ ทั้งในส่วนของ ตำรวจนะครับแล้วก็ทางจังหวัดนะครับ ก็ทราบว่าทาง สมาคมตำรวจ และก็ตำรวจภูธรจังหวัดเนี่ยก็ยื่นหนังสือไปยังผู้ว่า เพื่อที่จะส่งหนังสือไปยังสภาเขาร่วมกันพิจารณา ความผิดว่าสจ.คนนี้ประพฤติตนในทางเสื่อมเสียไหมที่เข้าลักษณะกฎหมายที่ต้องร่วมกัน มีมติถอดถอนให้พ้นจากตำแหน่งครับ
นอกเหนือจากประเด็นที่มีการใช้ความรุนแรงในหน่วยเลือกตั้งแล้วนะครับอีกหนึ่งกรณีที่มีการยื่นคำร้องในเขตเลือกตั้งเทศบาลนครหาดใหญ่โดยผู้สมัครหมายเลขหนึ่งครับได้ยื่นคำร้องต่อกกต.เพื่อขอให้มีการตรวจสอบพฤติกรรมของผู้สมัครหมายเลข2ซึ่งเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งครับโดยกล่าวหาว่ามีการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จและก็กล่าวให้ร้ายคู่แข่งในระหว่างการหาเสียงขณะนี้เนี่ยกกต.อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าคำร้องเนี่ยมีมูลตามหลักกฎหมายหรือไม่ครับหากพบว่ามีมูลนะก็จะเข้าสู่กระบวนการไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานก่อนจะมีการเสนอเรื่องให้กกต.กลางเนี่ยพิจารณาต่อไปครับทั้งนี้นะครับหากพบว่าการกระทำเนี่ยเข้าข่ายใส่ร้ายหรือว่าทำให้ผู้สมัครรายอื่นเนี่ยเสียหายครับอาจจะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา 73 วงเล็บ 5 แห่งพรบการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งก็จะมีโทษทางจำทางปรับรวมไปถึงอาจจะส่งผลต่อการรับรองผลการเลือกตั้งด้วยนั่นเองครับไปฟังเสียงของผอ.กกต.สงขลากันเลยครับ
จริงๆแล้วก็ปิดข่าวไม่ได้แล้วเพราะเขาออกสื่อแล้ว ก็ทราบว่า คนที่แพ้ การเลือกตั้งนะครับคือไม่ได้รับเลือกแต่คนที่ไม่ได้รับเลือกก็ร้องคัดค้านคนที่ได้รับเลือก นะครับ ข้อมูลที่เห็นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ การปราศัยใส่ร้ายกัน นะครับ ก็อยู่ในกระบวนการที่จะต้องตอนนี้อยู่ในส่วนของขั้นตอนการพิจารณาคำร้อง ว่าเป็นไปตามระเบียบกฎหมายหรือไม่นะครับหลังจากนั้นก็ถ้าเรียบร้อย คำร้องมีมูลต่างๆในระดับหนึ่งถูกต้องก็จะสั่งไต่สวนโดยคณะกรรมการไต่สวน นะครับแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานโดยคณะกรรมการไต่สวนแล้วก็มีความเห็นส่งไปยังกกต.กลางครับ